ในที่สุดนะครับกล้องของ iPhone นะครับก็สามารถทำฟังก์ชันนี้ได้สักทีนะครับ นั่นก็คือฟังก์ชันการสแกนข้อความแบบ Realtime ครับ จริงๆ รอฟังก์ชันนี้มานานนะครับ เราอาจจะเคยใช้งานฟังก์ชันนี้ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ใช่ไหมครับ ในการสแกนข้อความ แต่เรื่องของความสะดวกเนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ามันจะต้องผ่านเข้าสู่แอปเนอะตอนนี้นะครับในกล้องของ iPhone เนี่ยก็สามารถทำฟังก์ชันนี้ได้แล้วนะครับ ไปดูกันนะครับว่าทำยังไง
อันดับแรกเลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่การ setting หลังจากนั้นเนี่ยเราเข้าไปกดตรง กล้องนะครับ และเราก็ไปดูว่าคำว่าการแสดงข้อความที่ตรวจพบเนี่ยขึ้นหรือเปล่า ถ้ามันปิดฟังก์ชันนี้อยู่เนี่ยเวลาเราสแกนก็จะไม่ขึ้นนะครับ ให้เราเปิดเอาไว้เป็นสีเขียวนะ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดแอปพลิเคชันกล้องนะครับ แล้วก็ไปในส่วนของรูปภาพนะ แล้วเราก็ทดลองกัน ถ้ามันมีกรอบสีเหลืองนะครับ และด้านล่างเนี่ยจะมีสัญลักษณ์สามขีด ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ให้เรากดปุ่มคัดลอกนะครับ แล้วก็ส่งให้กับเพื่อนๆเรานะครับ หรืออาจจะเป็นแอปข้อความต่างๆนะครับ ใช้งานได้เลยทันทีสะดวกสบายมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ
ฟังก์ชันนี้ออกมานะครับก็ถูกใจสำหรับคนที่ต้องการทำงานนะครับ ถ่ายรูปหรือสแกนข้อความนะ ไม่ต้องนั่งจดให้เมื่อยมืออีกต่อไปแล้ว กดไลค์และกดติดตามกันไว้นะครับสำหรับช่อง Gift Friend Startup นะครับ คลิปหน้ามี trick อะไรดีๆ เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังอีกครับ